สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
We are out eating here in the morning. Uh, where are we today?
เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวช้อนทองกอบัวปราณบุรีนะคะ
Hey, go and look. A nice restaurant here. We have the name here. Kitchen look nice. Have a nice kitchen. Fresh food for people. They also have a shop here where people can uh, buy a lot of uh, different uh, pork. We'll go and sit and see here. They have a lot of different uh, food. Okay, we will sit down and eat. What you order here for me today?
I order uh, yellow noodle, egg noodle. Yeah, with brown pork, soft pork, หมูแดง
Oh.
หมูสด fresh pork and red pork for you.
Oh, I look forward to try it.
อ่า and อ่ามีวุ้นเส้นด้วยใช่ไหมคะ โอ้โห ร้านนี้เขามีหลายเมนูเลยนะคะ ของกินเล่นทานเล่นก็มีค่ะ ไก่กระเทียมวุ้นเส้นทอด จ้อปูอัด จ้อไก่ ทอดมันหมูทอดไส้กรอก นักเก็ตยังมีเลยนะคะ นักเก็ตเฟรนช์ฟรายก็มี เมนูหลากหลายมากค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็อย่างเยอะเลยนะคะ สั่งได้เลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทรงเครื่อง ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำไข่ ลูกชิ้นรวม เย็นตาโฟ โห เยอะเลยค่ะ ต้อง ต้องมานะคะ ต้องมา มาดูเองค่ะ เพราะมันเยอะมาก ยำก็มีนะคะ ประเภทยำ มีอะไรค่ะ ของทอด ของทานเล่น ต้มเล้ง เล้งแซ่บนะคะ ต่างๆ แนะนำมาเลยนะคะ ร้านนี้ ร้านช้อนทองกอบัวค่ะ เลยแยกปราณบุรีมานิดเดียวนะคะ
Oh, Tilak, what kind of food you get here?
I get เย็นตาโฟวุ้นเส้นทะเลค่ะ
Oh,
Rice noodle with seafood.
and what you put on here?
Vinegar vinegar ใส่น้ำส้มนิดหน่อยนะคะ
Oh, chili and pepper.
แต่ว่าจะใส่เฉพาะพริก พริกดอง อ๋อ ขอบคุณค่ะ ใส่ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เพิ่มรสชาติ แต่ใส่ไม่เยอะนะคะ เขาไม่ค่อยชอบให้ทานน้ำตาลไม่เป็นไร ต่างชาติไม่ชอบทานน้ำตาล โอเคค่ะ ก็คลุก mix
Ah,
ยะดูดีไหมลูก look good
you try it?
นะ มาแล้ว
Try.
นี่ค่ะ
Taloy,
อร่อยค่ะอร่อย
do you taste?
อร่อย เดี๋ยว เดี๋ยวทานนะคะ อร่อยมากค่ะร้านนี้
Oh, enjoy your food. Mm.
What about your food ที่รัก อืม
Oh, I get noodle and uh, they have a lot of uh, different pork here.
อืม
And here also, what is it I get here? Uh, different.
อ๋อ ของเขาเป็นบะหมี่แห้งนะคะ ใส่หมูตุ๋น หมูสด แล้วก็หมูแดง
And I get some sauce here also.
อ่าแล้วเราก็สั่งกุนเชียงต่างหากด้วยนะคะ กุนเชียงทอด ค่ะ เขาจะมีซอสมาให้สองอย่างนะคะ เหมือนกับจะเป็นซอสน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็มีซอสพริก
Try.
เดี๋ยวลองชิมนะคะ อืม อ๋อ ซอสน้ำพริกเผาอร่อยค่ะ
Mm-hmm. I like this sauce.
ว้าว you can eat not spicy
Mm. นิดน้อย Mm.
ค่ะรสชาติก็ น้ำซอสเขานะคะ ก็จะหอมๆนะคะ ที่เป็นพริกเผาจะหอมเหมือนกับ เอ่อ มะขามนะคะ เคี่ยว แล้วก็มีซอสพริกนะคะ ปกติ อร่อยไหมคะที่รัก Tasty
อร่อย Tastes very good.
อืม
And the sauce is a little spicy, but it's okay.
You like it?
I like very much. อร่อยมากๆ
Yeah เขาชอบมากเลยนะคะร้านนี้ เดี๋ยวต้องมาบ่อยๆ มาแล้วนะคะ สามรอบ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวทานกันก่อนนะคะ
Okay, we finished eating. Tastes very good here.
อร่อยมากๆค่ะ กินมาก <laughs>
Have a nice day. Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.